สูตรของเพิ่นมาจากโพธาราม
จะจ้างสักพัน ฉันก็ไม่หันไปมอง ถึงตัวจะหุ้มทอง
ท่าเมืองชาแนล
เออจังสีสิคือเนี่ยเว้ยบาด
หันหมูไก่แล้วครับพี่น้อง ไก่สุกแล้วครับนี่ครับเหลืองอลาม พร้อมสิได้กินนะครับ อีบ่โดนอีบ่โดน บ่าวแต่ละบ่าวนี่
เปิดให้หมดเลย
นาเคร่งเครียดเดี๋ยว ย่านเมียแต่ละคนย่านเมียครับ
เดือดต้องเดือด
อีกบ่โดนดอกพี่น้อง
อีกแล้วอีกแล้ว
<laughs> อีกครึ่งชั่วโมงครับอีกครึ่งชั่วโมง
หมูสุกอีกแล้ว
การทดสอบแล้ว
รออีกบ่โดนนะครับ อีกประมาณครึ่งชั่วโมงครับ
แค่นี้เดี๋ยวเอาตัวมาหมุนตัว
ทานหมดไปแล้วกระสอบหนึงครับแต่หมูยังบ่ทันสุก หมดไปสอบหนึงแล้วครับทาน หมูตัวใหญ่หลาย เอ้ยบ่สุกจักเสือ อดใจรอสักครู่ครับพี่น้อง
ครับพี่น้องครับ คือสิได้กินแล้วล่ะครับพี่น้องหมูหันบัดนี้ บางหันมีแต่ทาไอ้หมูสุก บัดนี้ได้มือหันมาใหม่พี่น้องมาจากปุ่นโพธารามปุ่น บ้าวตู้ ไปอยู่ หมูหันสิบเสียนก็ไปหันมาแล้วนะครับ พี่น้อง อยู่โพธารามก็ไปหันมาแล้ว มื้อนี้มาพอพอดีเลยมาหันกินนะครับสิสุกย่อนบ้าวโตนี่ละมื้อนี้ บ้าวแดงนั่นทานเบิด3สอบแล้วพี่น้องยังบ่ได้สุกอยู่
บ่าวแดงบ่ฟ้าว
นี่พี่น้องนี่ มีแนวท่าเพิ่นนี่เพิ่นก็เฮ็ดมาจากโพธารามมาได้พี่น้อง เพิ่นก็เป็นสูตรของเพิ่นครับ สูตรของเพิ่นมาจากโพธาราม
สูตรโอลินนี่บ่
สูตรนี่ละนี่พี่น้อง เพิ่นว่าบ่ให้บอกยี่ห้อพี่น้องเพิ่นว่าถ้าเป็น อิหยังก็เขาถ้าเป็นเพิ่นให้สปอนเซอร์จังสิบอกยี่ห้อพี่น้อง นี่ล่ะเพิ่นให้ใส่ตัวนี้มาจากโพธาราม
ที่เด็ดหลาย
ที่เด็ดครับตัวนี้ที่เด็ด บ่าวโตเพิ่นว่าครับ หมูก็สิกรอบสินุ่มนะครับ ยำนี่สิกรึบ กรึบ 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 นะครับ รูปเลยได้พี่น้อง เพราะว่าเพิ่นล้างมือเรียบร้อยนะครับ
หักระบาดเลย
ที่น้ำมันถ้าอยู่ กรอบเท่
หางหมูที่พี่น้องเห็นนี่ เป็นหางหมูมาจากโพธาราม พี่บ่าวโตเพิ่นเอามานำพี่น้องเพิ่นเอามาให้เบิ่งเพิ่นเอามาหันให้เบิ่งนี่ หางหมูตัวนี้มันสิมีความกรอบความนุ่มอยู่กับนี่แหละพี่น้อง ยำสิกรึบ กรึบกรึบนะครับพี่น้อง
จากโป้ยัง
จากโพธารามพี่น้องนี่แหละนี่โพธารามครับพี่น้อง
เบิดล่ะ
มื้อนี้ก็ ยังบ่ได้กลับบ้านกลับช่องนะพี่น้องครับก็ยัง ฉลองวันเกิดให้บ่าวแดงอยู่ครับ วันเกิดให้บ่าวแดงกับบ่ปานใดดอกครับตอนนี้ฉลอง70 sub ครับพี่น้อง70 sub ก็ฉลองซ้ำนี่แหละครับ2 โมงเช้า ฮอด5 โมงแลง70 sub ครับ ฉลอง จังได๋ก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับเด้อ ท่าเมืองชาแนลครับฝากพี่ฝากน้องแน่กด ไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นะครับเพื่อให้ สร้างผลงานออกมาให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งครับบ่ว่าสิเป็น ความบันเทิงความ ม่วนซื่น มีทั้งตลกขบขันนะครับแต่จังได๋ก็ฝากนะครับบ่าวแดง นะครับเพิ่นก็นั่งเฝ้าว่าจะกินหมูหันนี่ล่ะ หาตั้งแต่เช้า จนค่ำ นะครับเพราะว่ามันต้องใส่เวลาครับเพราะว่ามันเสียเป็นหมูที่กรอบที่สุดแซ่บที่สุดอร่อยที่สุดนะครับ มื้อนี้
เยี่ยม
จังได๋ก็ฝากครับฝาก70 sub ครับพี่น้องมื้อนี้ฉลอง70 sub กับฉลองวันเกิดบ่าวแดงกับบ่าวโหลดนะครับ70 sub พี่น้องบ่แม่นว่าฉลองเป็นแสน sub เลยพี่น้อง70 sub นี่ฉลองหมู2ตัวพี่น้อง ถ้าแสน sub นี่ย่านจ้างหมอลำอยู่ นะครับฝากให้นะพี่น้องเด้อกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ทีมงานท่าเมืองชาแนลนะครับฝากครับบ่าวโต้ครับบ่าวโต้โพธาราม
จะจ้างสักพัน ฉันก็ไม่หันไปมองถึงตัวจะหุ้มทองไม่มองให้โง่ทำไม สักวันเถิดหนา น้ำตาฉันนองหน้าไกลเขาให้แลแล้วคงจะได้ขึ้นชื่อคุณนายประจำโรงแรมก่อนอยู่บ้านนา เขาเรียกฉันว่าอีกลอยไม่อยู่กรุงเทพมีผัวนายร้อยเปลี่ยนจากน้อยมาเป็นแรมจันทร์ แรมจันทร์แรมใจ ดีดีไปตัวใกล้ตัวมัน ซื่อเกินไปถึงไล่ไม่ทัน ช่างมันนึกว่าฉันเลยไป
ขอบคุณอาจารย์นักดนตรีนะครับวันนี้ครับ
เป็นแน่นอนเนี่ย เบอร์ดีเนี่ยตั้งเบอร์ ตัวอันเรื่องของตัวได้ปะ เอาใช้ครั้งนั่งไปบัน
N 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 ครับพี่น้องครับ บัดนี้ ถึงเวลา ที่ทีมงาน ของท่าเมืองชาแนลรอคอยมาโดนแสนโดนนะครับ เกือบค่ำนะครับพี่น้อง หาอยู่เบิดมือเบิดเว้น กระย้อนเพื่อนี่ครับเมนูพิเศษนะครับ จาก ฝีมือ นายสร้างหันนะครับมาจากโพธาราม ครับเพิ่นบ่มาคือสิบ่ได้กินดอกพี่น้อง บ่าวแดงกะทาจนค่ำจนมืด จังไดกะ กินน้ำกันเด้อทีมงานเฮา
กรอบครับพี่น้องกรอบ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 
ว้ายจะมากรอบคักแต่ ฟังเสียงปาดทั้งขวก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 เฮ้ย แก้ว จ้า ทีมงาน
เอาย้าย
ซิมเนาะพี่น้องเนาะซิมเมืองผู้ละ
ซิมเบิงซิมเบิง เมื่อให้บ่าวแดงหยิบจักบาทลงกันนะ
ยิบเลยครับยิบตามสบายครับ
นะเจ้าของมันเกิดเบิ่ง
โอ้ยแกะขวกเลยพี่น้อง โอ้ย โอ้ย
เฮ้ยบ่าวแดง เอาให้ผู้หันเนี่ย
สมกับถาโดนอยู่ครับ สุดยอดครับสมกับถาโดนมากมากเลยมั้ง
สุดยอดพี่น้องแซ่บ
กรอบเป็นกรอบปั้นยำกระจก
แซ่บพี่น้องแซ่บเอา เบาตี ยำมึงพี่น้องยำมึงเบาตียำมึง
กรอบเป็นกรอบพี่น้องเยอะครับ
ของการลอกควายเดี๋ยวเบาตัวโพธาราน
เบาตัวโพธารามครับคนหันหมู
เบาตัวโพธาราม จะได้เด็กกูวะ
กรอบ นุ่ม
มาสิใส่ ครับ
อืม
สำหรับ
ปั้นยำกระจก
ข้อนี้นะครับ วันนี้ถือว่าสมบูรณ์แบบนะครับเนาะ น้องนง ได้ จัดหามาสำหรับ วันคล้ายวันเกิดของบ่าวแดงแล้วก็บ่าวโรจน์นะครับบ่าวโรจน์เพิ่นฝ่าเพิ่นเมื่อก่อนนะครับมื้อนี้ บ่าวแดงก็ขอเป็น กำลังใจให้ทีมงานท่าเมืองชาแนลนะครับ ที่ได้มีมื้อนี้วันนี้ขึ้นมาสำหรับบ่าวแดง ก็ขอขอบคุณทีมงานนะครับทุกผู้ทุกคนที่ให้ความสำคัญ ครับก็อย่าลืมครับพี่น้อง แฟนคลับของท่าเมืองชาแนลนะครับบ่าวแดงก็ขอฝาก ทีมงานแล้วก็ช่องท่าเมืองชาแนล ขอให้พี่น้องซอย กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ให้กับทีมงาน
ติดตามนะเนี่ย
กดติดตาม น้ำเนียด้วยครับเด้อฝากทีมงาน
กดกระดิ่ง
ท่าเมืองชาแนลกดกระดิ่งกด Subscribe กดติดตาม เอาทุกรูปแบบแล้วครับ ขอแรงใจสนับสนุนจาก พ่อแม่พี่น้อง ทั่วประเทศและนอกประเทศครับขอบคุณหลายๆครับ ในมื้อนี้นะครับก็ขอให้ทีมงานจงเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าต่อไปครับขอบคุณครับ
ครับผมครั
สวัสดีครับ
บ จวดพี่น้องจวด